โอเค
นี่นะครับ วิธีการบรรจุองค์เหล็กไหลเข้าสู่สังขารบารมีนะครับ ขั้นแรกก็ให้ท่องคำว่า พนมะมหามงคล ชัยยะ ชัยยะ อำนาจมั่งมีศรีสุข ปานมะสัญญาโหตุ พนมะมหามงคล ชัยยะ ชัยยะ อำนาจมั่งมีศรีสุข ปานมะสัญญาโหตุ อันนี้ข้าพเจ้า ชื่ออะไรนามสกุลอะไรก็บอกไปเนี่ย ข้าพเจ้ามีบุญแล้ว มีกุศลแล้ว ข้าพเจ้าขออาราธนาบุญกุศลนี้ให้เป็นบุญทิพย์ เป็นพิทยสมบัติทรัพย์ ส่งเข้าในสังขารของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออาราธนาบุญกุศลนี้ทุกภพทุกชาติ แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย เอาเทียนเข้าไป ก็คือเผาไปเลย ให้มันไหม้หมด เพื่อที่จะส่งบุญกุศลนี้ให้เป็นธาตุอากาศ เราก็หายใจเข้าไป องค์เหล็กไหลนี้เขาก็จะมาประสานกายเรา พอเราทำเสร็จเรียบร้อย ก่อนนอนแล้วก็กินน้ำเกลือใส่กับน้ำเปล่า น้ำอุ่นๆ น้ำเกลือแกงเราเนี่ยใส่ครึ่งประมาณแก้วหนึ่งเนี่ย แล้วก็กินก่อนนอน พอเช้ามาเขาก็จะปรับธาตุเราให้เป็นธาตุสะอาด นี่ก็คือการบรรจุธรรมที่ถูกต้อง ถ้าใครสงสัยอะไรก็ให้รีดูหลายๆ รอบ <laughs> โอเค